สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนิเฟอร์ คิ้มโพสต์จอส้มฟาดบ้านเมืองไม่คืบเพราะหัวงอกหัวแข็งเม้นเห็นต่างเดือดหลังจากเลือกตั้งหกหกพรรคก้าวไกลด้วยได้คะแนนเสียงสูงสุดตอนนี้ถ้าจะเจอปัญหาหนักกับการเดินเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ใช่ง่ายแล้วกระแสโซเชียลร้อนแรงปมสวหลายคนได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีโดยระบุถึงเรื่องของการปิดสวิตช์สวเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมเจนนิเฟอร์ คิ้มนักร้องพิธีกรชื่อดังออกมาโพสต์ฟาดแรงทางการเมืองโดยขึ้นจอส้มพร้อมข้อความไร้ยาวซัดผู้หลักผู้ใหญ่หัวงอกหัวดำทำบ้านเมืองไม่คืบได้คนรุ่นใหม่ที่ถูกใจแล้วต้องให้กำลังใจเห็นอกเห็นใจและเอาใจช่วยต่อให้หนทางข้างหน้าจะทำได้ไม่ดีเท่าที่หวังไว้แต่ก็ไม่ชิบหายเท่าที่ผ่านมาว่าปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ผูกอู่ตามใจผู้นอนประเทศชาติถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการและความเป็นอยู่ของประชาชนบ้านเมืองต้องก้าวไปข้างหน้าไปหาความเจริญอะไรดีก็ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นอะไรไม่ดีก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปให้มันเข้ากับผู้คนทั้งรุ่นเด็กและรุ่นแก่และเข้ากับปัจจุบันทันเหตุการณ์การดูถูกกลด่าขัดขวางทำให้ล่าช้าโดยกลุ่มคนหัวงอกหัวแข็งรังแต่จะเสียเวลาเสียความน่าเคารพเสียผู้ใหญ่และผมงอกก็มีไว้ให้คนไหว้ไม่ได้เอาไว้ให้คนถอนบางทีบ้านเมืองไม่คืบไม่ศอกก็เพราะหัวงอกที่ยึดมั่นถือมั่นและกลัวตัวเองจะไม่สำคัญประเทศชาติเป็นของทุกคนไม่ใช่คนกลุ่มเดียวการขับเคลื่อนไปข้างหน้าต้องอาศัยคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่เข้าใจคนทุกรุ่นทุกวัยเมื่อได้คนที่ถูกใจแล้วก็ต้องให้กำลังใจเห็นอกเห็นใจและเอาใจช่วยต่อให้หนทางข้างหน้าจะทำได้ไม่ดีเท่าที่หวังไว้แต่ก็ไม่ชิบหายเท่าที่ผ่านมาผลที่ออกมากูตายตาหลับละค่ะโดยมีทั้งคนบันเทิงและชาวเน็ตแห่สนับสนุนโพสต์ดังกล่าวอาทิแม่กรี๊ดไปล้านบ้านแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารักที่สุดเลยเป็นแม่ที่น่าเคารพที่สุดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพวกเราเลิกแล้วถามว่าคนใหม่ๆจะพาพวกเราและประเทศชาติดีขึ้นไหมไม่รู้แต่รู้แค่ว่าจะไม่แย่กว่าเดิมถึงเวลาต้องเปลี่ยนทุกคนต้องเข้าใจสำคัญที่สุดคือประชาชนเลือกแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าใช่แล้วค่ะเราเลิกแล้วเราอยากเห็นประเทศก้าวไปข้างหน้าไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่แบบนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่านี่ใช่เจนนิเฟอร์ คิ้มคนเดียวกับที่ผมเคยรู้จักหรือเปล่าครับเป็นต้นขณะที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์เห็นต่างอาทิฝั่งนี้ก็ใช่ย่อยนะคะหลังเลือกตั้งรู้ว่าชนะแล้วก็ไม่ควรทำแคมเปญด่าทอดูแคลนความคิดของคนอื่นคนที่เขาไม่เลือกพรรคที่ตนเองชอบเพราะนั่นมันก็สิทธิ์ของเขาเหมือนกันที่จะเลือกไม่เลือกใครคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแต่ไงก็ขอรักษาสถาบันไว้ได้ไหมคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดูต่อไปว่าจะชิบหายกว่าเดิมไหมเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ